สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทำแมวมารีนะครับ เราจะมาทำกระโปรงและตัวแมวมารีก่อนนะครับ นำริบบิ้นมาสี่เส้นเพื่อที่จะทำฐานขึ้นตัวแมวมารีนะครับ ตัวแมวมารีจะทำเหมือนดอกกุหลาบนะครับ มาขึ้นฐานสี่นะครับ นำเส้นแรกมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง สานกัน ทั้งสี่เส้นนะครับ ดึงให้กระชับแล้วเราจะมาสานให้เป็นแปดเส้นนะครับ จับเส้นในมาก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ไขว้สาน ให้ครบทั้งสี่เส้นนะครับ แล้วดึงให้กระชับ แล้วเราจะมาทำลูกส้มแล้วนะครับ จับเส้นในมาก่อนก็ได้นะครับ โดย ข้ามไปสามช่องนะครับ สามเส้น ทับกันไปเรื่อยๆให้ครบแปดเส้นนะครับ เส้นที่หกเราจะมาสอดใต้ เส้นที่หนึ่งนะครับ เส้นที่เจ็ดเราจะมาสอด ข้ามช่องที่หนึ่งไปช่องที่สองนะครับ เส้นที่แปดเส้นสุดท้ายเราจะมาสอด เข้าช่องที่หนึ่ง สองและสามนะครับ ก็จะออกมาเป็นลูกส้มนะครับ ดึงให้กระชับแล้วก็พลิกกลับด้านทำเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนแต่วนไปทางด้านซ้ายนะครับ ทำให้ครบแปดเส้นเลยนะครับ ดึงให้กระชับแล้วก็พลิกด้านหลังนะครับ สอดตาม แนวตามช่องได้เลยนะครับ สอดให้ครบแปดเส้นนะครับ แล้วพลิกกลับด้านหลัง ดึงให้กระชับนะครับ จับเส้นในมาก่อนกันแล้วนะครับ ทำคล้ายๆดอก กุหลาบตูมนะครับ ทำให้ครบแปดเส้นนะครับ ดึงให้กระชับนะครับ จัดส่งให้ได้นะครับ พลิกกลับด้านหลังแล้วก็สอดตามแนวให้ครบแปดเส้นนะครับ ต่อไปเราจะมาทำกลีบกระโปรงนะครับ จับพลิกแล้วก็สอดนะครับ ทำให้ครบแปดเส้น
สอดเก็บครับ
พลิกกลับด้านหลังแล้วก็สอดเก็บตัดให้เรียบร้อยนะครับ เราจะมาทำชั้นต่อไป ตัดทิ้งนะครับ หนึ่งแปดเส้น สอดครับ ตามแนว กากเพชรออกนะครับ ไม่ครบแปดเส้นนะครับ